เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ของล้านนานะครับ
เอาชุดแม่ครูขึ้นนะครับ
หรือว่าพระเถระมหาเถระ ถ้าเปิ้นมรณภาพ
เชิญ นะครับ
เปิ้นก็จะต้อง
ฟ้อนโชว์ให้ครับ
อ่าประดิษฐาน
นะครับสำหรับ
เมรุเป็นรูปนกหัสดีลิง
ชุดแม่ครู
ครับ เพื่อให้ความสมสมพระเกียรตินะครับ
อันนี้ชุดแรก
แล้วส่วนปัจจุบันนี้ก็ยังมีให้เห็นอยู่ เป็นบางวัดที่เปิ้นยังสืบสานประเพณีล้านนาอยู่ครับ
แล้วก็
น้องๆอปพนะครับเอาแม่ครูเนาะ
มีนกหัสดีมีส่วนประกอบ อะไรอย่างพ้องครับ
ไว้ที่ใจรอบ
ส่วนประกอบ หมายถึง
ทั้งตัวเปิ้นนะครับ มีส่วนประกอบอะไรอย่างพ้องครับ
อ๋อมีหัวเป็นช้าง
เชิญนะครับกลุ่มแม่บ้าน
ครับ
มีงวงเหมือนช้าง
บ้านหนองนาทอง
ครับ
แล้วก็มีงา
ได้
ครับ
ลำตัวเป็นนกครับ
ครับ
ขึ้นเวทีกับพร้อมนะครับ
แล้วก็
เนาะ
พระพระองค์จะต้องถ้าถ้า
กำลังใส่เรียบร้อย
ถ้ามรณภาพ
มรณภาพต้องใส่อย่างอี้หรือหรือแล้วแต่
ไม่ครับ จะมีข้อจำกัดอยู่ว่า พระที่บวชไม่ถึงห้าพรรษา จะไม่ให้ใส่นกหัสดีลิงนะครับ ถ้าบวชห้าพรรษาขึ้นไปเนี่ย เขาสามารถใส่นกหัสดีลิงได้